ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็วันนี้ผมมีกลุ่มมาแนะนำนะครับ ก็เป็นกลุ่มของ Simple Hub นะผมก็ เป็นกลุ่มพูดคุยซื้อขายต่างๆนะผมก็มีขายไก่ตันและก็อย่างอื่นอีกมากมายมากมายนะผมก็ สามารถมาโพสต์มา อาสอบถามได้นะผมก็ นี่นะผมก็มีขายไก่ตันนะผมอ่ะอันนี้จะเป็น อ่าแอดมินนะครับผมก็คือเจ้าของสคริปต์ Simple Hub นะครับผมก็สามารถมาโพสต์ซื้อขายได้นะผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ฝากเข้ากลุ่มด้วยนะครับผมโอเคนะครับโอเคนะครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่ผม OVERCASTZ ก็วันนี้จะมารีวิวสคริปต์ Simple Hub อันใหม่นะครับ Auto Farm นะผมมาแล้วนะผมก็ที่ผมบอกไปเนี่ยที่ลงคลิปวันนี้นะผมก็ ที่บอกว่า Auto Farm ใกล้จะมาแล้วก็ตอนนี้ได้แบบทำการปล่อยเรียบร้อยแล้วผมก็ วิธีซื้อก็ทำเหมือนอ่าซื้อโปรอ่าลากเข้าหัวนั่นแหละครับผมแค่เปลี่ยนเป็นกดกดเป็นโปร Auto Farm นะมันจะอยู่ข้างๆด้วยกันนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยวจะเปิด Auto Farm เลยนะครับก็ นี่นะครับถามว่า Secret Function คืออะไรนะผมก็คือเอ่อ Fast Attack นะครับผม นั่นแหละคือ Fast Attack นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเปิด Auto Farm Level เลยนะครับผม นี่นะครับผม เป็นประมาณนี้นะมันก็จะว้าแบบนี้นะครับผมการแบนนะครับผม อ่ะ นี่นะครับผมมันจะตีให้แบบนี้เลยนะครับผมครับเร็วมากนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับผม อ่าสังเกตดูว่าแบบ อ่ะมันจะไม่แหลกเลยนะอ่าเดี๋ยวผมให้ดู เอ ฟ พี เอส นะครับผม นี่นะครับผมเป็นเนี่ยหกสิบ เอฟ พี เอส แบบ ที ที เสถียรเลยนะครับผม ไม่เปลี่ยนไปไหนเลยนะครับผมก็ห้าเก้าหกสิบ ห้าเก้าหกสิบนะครับไอที่ network แดงคือผมเน็ตไม่ดีนะผม ประมาณนี้นะ นี่ถือว่าเร็วมากเลยนะผมก็ตอนนี้ผมกำลังฟาร์มให้เป็นเวล สองพันหนึ่งร้อย นะครับผมก็ ใช้เวลาน่าจะไม่นานเท่าไหร่นะผมก็ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้มันตีให้ดูอีกรอบนะครับผม อ่า หมัดอื่นก็ใช้ได้นะ Fast Attack แต่หมัด Super Human นะจะเป็นหมัดที่แบบ เข้าแบบเข้ากันได้กับ Fast Attack แบบดีสุดนะผมนะเพราะมันจะตีโดนแบบ ทุกทุกอันอะทุกทุกรอบนะผมจะตีโดนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผม ไอ Super Human นะนะเดี๋ยวเราลองปิด Secret Function ดู มันจะตีเร็วอยู่ไหม ลองดูนะครับผม อ่ารอเดี๋ยวเดี๋ยวรอมอนเกิดเนาะ รอมอนเกิด นี่นะผมเนี่ยปิด Secret Function ปุ๊บมันเหมือนมันแบบ ไม่ตีตีไม่โดนนะทุกคนอ่า เราจะทำการเปิดแล้วกันนะผม Secret Function นะผมนี่นะครับผม นี่ ตีได้เลยนะผมก็แนะนำให้เปิดไว้นะครับผมไม่ต้องปิดหรอกนะครับผม Secret Function เปิดไว้มันก็ดีอยู่แล้วนะครับผม โอเค Auto Fully Superhuman ก็คือแบบเอาไว้ทำไก่ตันนะครับผมก็เอาไปทำ Superhuman มา Superhuman นะครับผม Auto Trade Bone นี่ก็คือ อ่ะเอา bone ไป trade นะครับผมเอาไป trade อ่าให้เป็นแบบสุ่มนะครับผม เอาไปสุ่มนะ มันก็จะสมมติได้ bone พอแล้วแบบพอที่จะสุ่มได้มันก็จะเอาไป อ่า trade ให้นะครับผมประมาณนั้นนะ trade ให้อัตโนมัตินะผมแล้วไม่ต้องไปกดเองนะผมผมจะเปิดไว้แล้วกันนะ โอเคถามว่าไอ้ที่มันล็อกอย่างนี้คืออะไรนะผมก็คือ มันยังทำไม่เสร็จยังไม่สมบูรณ์นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็ เลือกอาวุธ auto farm นะผมเออผมลืมเลือกนะครับผมอ่ะเราก็เลือกเป็น superhuman ไป นะเลือกเป็นหมัดนะครับผม อันนี้ อ๋ออันนี้ทำอ่าล็อกล็อกเลเวลนะผมก็ผมจะไม่ทำการล็อกแล้วกันนะผม เอาเป็นศูนย์นะผมไม่ล็อกนะ นี่นะผมก็จะ warp เป็นอย่างนี้นะก็ถือว่าเร็วอยู่นะ warp แบบนี้นะผมก็ไม่ได้ช้าเท่าไหร่ นะครับผม นี่ประมาณนี้นะผม อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู auto farm boss นะครับผม auto farm boss อ่า auto farm all boss นะครับผม อ่ะแล้วก็เลือกอาวุธนะครับผม เหมือนอาวุธจะ bug นะครับแป๊บหนึ่ง refresh เอา ไม่มาเหรอ select boss อ๋อบอสไม่เกิดนะครับผม อันนี้น่าจะเซิร์ฟวีบอสมันไม่เกิดหรือเปล่าหรือว่ามัน bug ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม เนี่ยมันไม่มีอาวุธนะน่าจะ bug นะครับผม หรือว่าหรือว่าบอสไปเกิดไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะผมผมกดรีแล้วนะ กดรีละไหนดู กลับมาไหม นี่นะครับผม ไปมาแล้วกันนะผมก็นี่จะเป็น auto stat นะครับผมก็มันจะอัพ stat ให้ตอนเราแบบ อ่ามี point นะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองปรับให้มันอัพ อ่า melee นะผม นี่นะมันก็จะอัพให้แบบนี้นะครับผม อ่ะก็เปิดไว้ตอนฟาร์มนะผม เอ เอฟ เค ฟาร์มสบายๆเลยนะครับผม Devil Fruit นะผมก็ Devil Fruit Stock นะผมอ่ะแล้วก็กดไปดูนะผม นี่ วันนี้นะผม อ่ะ Devil Fruit Sniper ไม่รู้เหมือนกันทำไมล็อกน่าจะน่าจะยังทำไม่เสร็จนะครับผม นี่นะผม Devil Fruit ล็อกมันมัน Devil Fruit Sniper เหมือนมันล็อกไว้อยู่นะครับผม อันนี้มันน่าจะแบบ แจ้งเตือนแบบสมมติคนไหนขายนะ หรือว่า หรือว่าไม่เกี่ยวอะ ไม่น่าเกี่ยวนะผม นี้เอาน่าจะเอาไว้แค่ดูสต็อกหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะผม น่าจะเอาไว้แค่ดูสต็อกว่าผลไหนขายบ้างนะผม หรือว่ามันเห็นหมดเลยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็อันนี้จะเป็นดูดผลนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองทิ้ง ทิ้งทิ้งผลลงพื้นนะอ่ะ ก็เปิดดูดผลปุ๊บหน้านี่นะผม เข้าตัวแล้วนะผมต่อไปนะผมก็จะเป็น auto store fruit นะครับผม สมมุติแบบเราได้ผลมาแล้วมันจะเก็บเก็บเก็บเข้าตัวเก็บไม่ใช่เก็บเข้าตัวดิเก็บเข้ากล่องนะครับผมก็เก็บเข้ากล่องที่อ่ากล่องเก็บผลนะครับผมก็มันจะเก็บให้เลยนะ auto random fruit ก็คือมันจะสุ่มผลให้ทุกๆสองชั่วโมงนะผม ตามนั้นนะแต่ผมเปิดไปแล้วไงตอนนี้สุ่มไปแล้วมันหมดหมดโควต้าแล้วนะผม ต่อไปก็ช่องนี้นะผมก็อันนี้ก็คือเปลี่ยนทีมนะอ่ะเดี๋ยวผมลองเป็นมารินแล้วกันนี่นะผมก็ เปลี่ยนทีมได้เลยนะผมเด้งทีมนะผมอ่ะ ตอนนี้ผมได้กลายเป็น นี่ละมารีนนะผม ก็ต่อไปอ่าอันนี้ก็คือเปิด คลังดาบเรานะผมทางอาวุธเรานะผม ก็ประมาณนี้นะผมไม่แน่ใจมันสลับได้ไหมไม่ได้นะผมดูได้อย่างเดียวนะผม Open Inventory Food อ๋ออันนี้ก็คือเปิดดูกล่องนะผมประมาณนี้นะ เป็น Fruit Shop นะผมอันนี้ก็คือเปิดที่ซื้อผลนะผมแต่อ่าอ่าเปลี่ยนผลได้นะผมอ่าสามารถเปลี่ยนผลได้นะ ก็ต่อไปนะผม อ่าประมาณนี้แล้วกันนะที่เปิดดูหน้าต่างซื้อผลนะผมก็ มีอะไรไหม นี่ครับ Hop Server นะครับก็คือเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับผม Rejoin ก็ออกเข้าเซิร์ฟใหม่จะเป็นมันจะเข้าเซิร์ฟเดิมให้นะครับผม เอ พี เอส Boost อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะ เอ พี เอส Boost มันจะเป็นภาพกากนะครับผม อ่ะแล้วก็เป็นประมาณนี้นะเหมือนเราเปิด fast mode นะผม อ่ะเดี๋ยวผมจะปรับภาพขีดเดียวอ่ะเป็นประมาณนี้สำหรับคนเครื่อง lag ก็สามารถเปิดได้นะผมก็ ผมก็ไม่ lag อยู่แล้วนะผมก็เปิดเปิดไปนะผม เปิดให้ดูเฉยๆนะ ก็ต่อไป no clip แล้วก็เดินทะลุนะผมนี่ รู้ได้ทุกอย่างนะผม นี่ก็คือวาร์ปนะผมอ่ะ อ่ะวิธีวาร์ปนะผมก็ให้เราเลือกสถานที่ว่าจะวาร์ปไปตรงไหนนะผมอ่ะเดี๋ยวผมจะวาร์ปไปตรงไอ้เกาะไอ้ต้นไม้ต้นใหญ่ๆนั่นนะอ่ะแล้วก็เปิดนะตรงนี้ teleporting นะผมอ่ะ จะวาร์ปให้เป็นแบบนี้เลยนะผม นะ ก็อาจจะไม่แบบเร็วมากนะผมการวาร์ปเพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะครับผมก็ เป็นประมาณนี้นะผม อันนี้ก็คือวาร์ปไปโลกหนึ่งโลกสองโลกสามนะผมตามชื่อเลยนะครับผม อ่ะ กลับไปดูที่ auto farm นะครับผม อ่ะ มีอะไรอีกไหม นี่นะ auto redeem code นะครับผมลืมบอกไปก็มันจะใส่โค้ดให้อัตโนมัตินะครับผม ตามนั้นนะครับผมแล้วก็ ต่อไป auto farm บอสไหนไหนอันนี้อันนี้อยู่เซิร์ฟรวมนะดูวิมีบอสไหม เรา วาร์ปไปตรงนู้นก่อนแล้วกันนะครับผม เราดูก่อนมีบอสไหม เล็ก weapon เนี่ยมันเหมือนมันจะ bug หรือเปล่านะผมอ๋อนี่ไงบอสบอสมาแล้ว นะครับผม เดี๋ยวรอปิดอันนี้แป๊บหนึ่งนะ ผมปิด teleport แบบ Auto farm all boss เลยนะผมเนี่ยอ่านี่อ่ะมัน warp ให้แล้วนะผมก็ ตอนนั้นที่มันไม่ warp คือผมอยู่ในเซิร์ฟวีไงแล้วมันบอสมันไม่เกิดนะครับผม อ่า select weapon นี่มันน่าจะไม่ให้เลือกนะผมไม่รู้ทำไมนะ น่าจะใช้ที่เราถืออยู่นะผมไม่ก็มันน่าจะไปเลือกมาให้เอง นะ หรือหรือไม่ก็มันอาจจะให้เราถือเองแต่ผมน่าผมว่าน่าจะมันจะเลือกให้เองนะผม อ่าเรามาดีบอสอะไรเนี่ย อันนี้บอส Beautiful Pirate นะครับผม แล้วก็ตีรัวๆเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะผม โอ้ยเนี่ยเรียบร้อยนะผม แล้วก็ปิดไปนะผม มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายโอ๊ยว่าหนีแป๊บ